รู้ไหมคะทุกคนว่าทำไมนะคะหลายๆคนเนี่ยถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะและก็ที่สำคัญนะคะสาวๆสายฝอหลายๆคนเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จค่ะทุกคนในการเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นั่นเองนะคะและก็หลายๆคนก็พลาดนะคะสองข้อนี้นะคะข้อแรกเลยนะนั่นก็คือการที่หลายๆคนนะคะโอเคแหละมีเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะได้แฟนแบบไหนรูปร่างยังไงหน้าตายังไงนิสัยยังไงนะคะแต่เราไม่เคยนึกถึงเป้าหมายของเราบ่อยๆนะคะและก็ไม่เคยจินตนาการนะคะว่าตอนที่เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะมีความสุขแค่ไหนนะคะและก็จะมีใครบ้างนะที่มาร่วมยินดีกับเราร่วมมีความสุขไปกับเราและก็ร่วมสำเร็จไปกับเราด้วยนะคะเพราะนั้นวันนี้นะทุกคนถ้าเราเนี่ยอยากจะให้เป้าหมายของเรานะคะในชีวิตของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วติดจรวดมากขึ้นนะคะทุกคนจะต้องจินตนาการค่ะทุกคนไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองวาดหวังไว้ว่าฉันจะได้แบบนั้นฉันจะมีชีวิตแบบนี้นะคะและก็ผู้ชายในฝันของฉันหรือฝอที่ฉันต้องการเนี่ยนะคะเขามีรูปร่างหน้าตายังไงและก็เวลาที่ฉันอยู่กับเขาใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ยฉันมีความสุขมากแค่ไหนจินตนาการค่ะทุกคนให้มันเห็นภาพนะคะและก็จินตนาการไปด้วยว่าตอนที่เราเนี่ยสำเร็จแล้วจะมีใครร่วมยินดีไปกับเราและเราจะมีชีวิตแบบไหนนะคะอันนี้คือข้อแรกเพราะนั้นคิดถึงเช้าและก็เย็นยิ่งดีค่ะทุกคนก่อนนอนและก็ก่อนตื่นนอนนะคะนึกถึงเป้าหมายและก็ความฝันของเราไว้นะคะเรื่องนี้นะทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะคิดได้เฉพาะเรื่องคู่นะคะ เรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการงานนะคะเราก็สามารถคิดได้เหมือนกันว่าเราอยากจะให้การงานการเงินของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแบบไหนนั่นแหละค่ะทุกคนเมื่อไหร่ที่เรานึกถึงและก็คิดถึงเป้าหมายมันเหมือนการที่เราเนี่ยดึงดูดสิ่งนั้นนะคะเข้ามาหาเราและเราจะใกล้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะถ้าเราทำได้นะคะข้อต่อมาเลยนะสิ่งที่ทุกคนพลาดนะคะนั่นก็คือการที่ทุกคนเนี่ยนะคะไม่เชื่อในตัวเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรนะคะที่จะได้รับสิ่งนั้นบางคนค่ะอยากจะมีแฟนฝรั่งนะคะแต่ว่าไม่เชื่อในตัวเองว่าฉันจะมีได้ฉันจะคู่ควรเหรอฉันไม่สวยฉันอายุเยอะแล้วต่างๆนานาค่ะทุกคนที่เราเนี่ยนะคะคิดขึ้นมาเพื่อมาขัดขวางความสำเร็จของตัวเองนะคะเพราะนั้นนะคะเราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าเรามีได้และเราคู่ควรกับผู้ชายที่เราวาดหวังหรือว่าที่เราฝันไว้นั่นแหละนะคะคือเป้าหมายของเราค่ะทุกคนเราจะต้องเชื่อมั่นนะคะในเป้าหมายของเราด้วยวันนี้ ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยมีศักยภาพนะคะที่จะได้รับสิ่งนั้นไม่มีศักยภาพที่จะสำเร็จในสิ่งนั้นเราก็ไม่ได้นะเพราะนั้นนะคะความคิดการลงมือทำนะคะและจินตนาการเนี่ยมันจะต้องไปในแนวทางเดียวกันค่ะและเราจะประสบความสำเร็จค่ะทุกคนเพราะนั้น วันนี้ถ้าใครนะคะยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอาสองข้อนี้ไปทำค่ะ ข้อแรกนั่นก็คือการที่ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมายแล้วต้องจินตนาการให้มันเห็นภาพในสิ่งสิ่งนั้นว่าเรามีความสุขแค่ไหนเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ และก็ข้อที่สองนั่นก็คือการที่เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้และเราคู่ควรกับความสำเร็จนั้น เอาไปทำกันนะคะทุกคนสองข้อนี้นะคะ รับรองความสำเร็จอยู่ใกล้แค่ปลายจมูกค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ